อุปนิสัยของคนธาตุทอง วันนี้นะครับเราก็จะมารู้จักกันนะครับว่าคนธาตุทองเนี่ย มีอุปนิสัยอย่างไรนะครับ คนธาตุทองเนี่ยจะเป็นคนที่เด็ดขาด ชัดเจนนะครับ เป็นคนที่แข็งแกร่ง มีเหตุผลนะครับ ยึดถือหลักการนะครับ มีศักดิ์ศรี กล้าหาญใจใหญ่ แต่ถ้าในดวงของเรา มีธาตุทองมากเกินไป ก็จะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าว โหดเหี้ยมนะครับ เป็นคนหูเบา ชอบต่อยตี ชอบทะเลาะวิวาทนะครับ เป็นคนเหมือนกับ เป็นคนป่าเถื่อนนะครับ ชอบใช้กำลัง นะ ชอบฆ่าสัตว์ แต่ถ้าเป็นคนที่ดวงของเราเนี่ยมีธาตุทองน้อยเกินไป ทำอะไรปุ๊บก็จะไม่เด็ดขาด ชอบคิดแล้วคิดอีก หนักเบาไม่สู้ โลภมาก ขี้ขลาด ไม่มีศักดิ์ศรี เป็นคนไร้น้ำใจ แล้วก็หน้าไหว้หลังหลอก นะครับ ธาตุทองก็จะมีทั้งทองหยางแล้วก็ทองหยิน นะครับ ถ้าดวงของคุณเป็นคนธาตุทองหยางหรือที่เรียกว่าทองแก่นะครับ พวกนี้เป็นพวกที่เป็นโลหะหนักไว้สำหรับทำ สำหรับทำอาวุธทำมีดเนี่ย พวกนี้คือ เป็นคนที่ ชอบกล้าเสี่ยงชอบบู๊นะครับ เขาเรียกอะไร พวกนี้ก็เหมาะเป็นพวกทำอาชีพเป็นทหาร เป็นพิพากษาอัยการต่างๆนะครับ อุปนิสัยของคนธาตุหยางนะครับ ก็คือเป็นคนเปิดเผย ชอบเอาชนะ ชอบอยู่แนวหน้า ชอบ ที่จะกล้าตัดสินใจ สามารถอดทนต่อความทุกข์ทรมานเพื่อที่จะบรรลุสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้นะครับ ไม่ค่อยยอมเสียเปรียบให้ไกลนะครับ เป็นคนที่พูดขวานผ่าซากเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวลองไปดูนะว่าคนธาตุทองหยางเนี่ยเป็นคนขวานผ่าซากไหมนะครับ บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ขาดความยืดหยุ่นในการคิด ชอบตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เป็นคนโกรธง่ายนะครับ ถ้ามีโครงสร้างดวงที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นคนที่นิสัยซื่อตรงยุติธรรม นะครับ ต่อมานะครับเป็น ดวงของคนที่เกิด ธาตุทองยิน นะครับ หรือว่าทองซิกเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกกลุ่มทองมีค่าทองเครื่องประดับนะครับ ก็จะเป็นคนที่มี อ่อนโยนนะครับ มีความรักสวยรักงามนะครับ มีศิลปะสติปัญญาดีนะครับ ตัดสินใจเด็ดขาดนะ มีความอดทนมั่นคง นะครับ แต่ ก็สามารถถูกหันเหหรือทำให้คอยตามได้ง่าย ก็พูดง่ายๆก็คือพวกหูเบานะครับ จิตใจนุ่มนวลนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ชอบ ทำงานอะไรที่มันประดิษฐ์ประดอยงานประณีตนะครับไม่ชอบความรุนแรงเลย นะครับ เป็นคนแข็งนอกอ่อนในนะครับชอบรักแสงไฟก็เหมือนนะครับเวลาพวกเราเวลาเราใส่ เพชรพลอยเครื่องประดับนะพอเจอแสงไฟปุ๊บมันก็จะแวบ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 นะครับทำให้เขาเป็นคนที่แบบชอบมีหน้ามีตาชอบที่จะเป็นจุดสนใจของผู้อื่นอยู่เสมอ นะครับบางครั้งเนี่ยเขาสามารถสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเขาโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับ บางครั้งนะครับเขาก็ชอบ แย่งเป็นจุดสนใจนะครับทำให้เรามองรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไอคนนี้มันดูแล้วมันน่ารำคาญจัง นะครับ จริงๆอาชีพที่คนธาตุทองหยินนะครับที่ ถ้าได้ทำเนี่ยก็คือพวกนักการทูต นะครับพวกฝ่ายบุญ นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับอุปนิสัยของคนธาตุทอง นะครับก็ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดบันทึกนะครับในคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับหากท่านไหนมีประเด็นข้อซักถามข้อสงสัยนะครับก็พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมมาตอบครับผม